มาฟังคำท้า กะทูเรามาลองดูก็ดี
ทำไม
ถ้ามาฟังคำท้าเฮ้ยกูกะทูเรามาลองดูก็ดี ก็อยากรู้ว่ามึงให้ได้แค่ไหนละนี่พอเอ่ยว่าจีจัดจ้า
ได้ฟังกระทูระที่มึงท้าทายแล้วกูได้ฟังกระทูระที่มึงท้าทายแล้วกูก็จะไม่นายหน้านี้ประเดี๋ยวจะพับอดับรองเป็นที่กูจะขยี้ทั่วยาน
เดี๋ยวจะบูบี้ให้บอกพี่บาสเดี๋ยวจะหาบูฮาบี้บอกพี่บาส
เฮ้ย
กูขอประกาศกึกก้อง ไอออฟจะล่าเฮ้ยมาท้าประลองให้จะจ้องห้องอาหุ่นหัน โอ้โหเติมพลัง ไอชิบหายหน้าตาก็หล่อแดกเหล้าขาว
ไม่ได้เหล้าขาว
เอ้าแล้วอะไรนะ
เหล้าปลา
แต่โอ้โหไอชิบหายถูกกว่าอีก
ของชอบกูเลย วานหอมลอย
โอ้โหเอาชีวิตจริงมาพูด
แน่ อย่าทำไปละเก่งกูนี้ไม่เก่งไม่เก่งเรามาเจอของจริงน้องจ๋า เราบอกกับไอ้หมูถ้าคิดจะสู้เข้ามาเดี๋ยวจะตายหาถูกคัน
เฮ้ยจะเก่งจะกล้าอาข้าก็ไม่กลัว
งั้นก็ อย่ามัวคุยกัน
ไอ้ขี้เมามาอ่านขวางกูปากดีด้วยมึงตาย
เดี๋ยวเราติดตามชมติดตามเชียร์จากในท้องเรื่องดวงตาแม่
โอ้โห
อะไร